ซึ่งวันนี้ทีมวิทยากรรณรงค์ปลุกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดินกองทัพภาคที่ 3 ทีม A โดยการนำของท่านพลเอก Pongyut Ngamkasem ผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 31 จังหวัดนครสวรรค์
วันนี้ทางวิทยากรกองทัพภาค 3ก็จะมาบรรยายให้เราฟัง มา ปลุกจิตสำนึกที่ว่าเราเป็นเราได้วันนี้ได้อย่างไรนะก็ให้น้องๆนักเรียนนะคะได้ตั้งใจฟังแล้วก็เอาไปเป็นแบบอย่างนะคะ
ประกาศเอกราชคืนได้เมื่อเดือน 6 ปีวอกพุทธศักราช 2127 เป็น 15 ปีแห่งความขมขื่นของบรรพชน เป็น 15 ปีแห่งการสูญสิ้นอิสรภาพ แต่ณวันนี้ พวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ เต็มไปด้วยความสะดวกสบายทุกอย่าง
แต่สมเด็จพระนเรศวรและพระเอกาทศรส ทำสำเร็จได้เพียงข้อเดียว คือการกอบกู้อิสรภาพ เรียกคืนความเป็นไทยได้สำเร็จ แต่มิสามารถพาพระพี่นางกลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนได้ เพราะในทันทีที่สมเด็จพระนเรศวร มีชัยต่อพระมหาอุปราช พระนางและลูก ก็ได้ถูกประหารชีวิตลง
ตีฝ่าวงล้อมออกไปทางทิศตะวันออก ข้ามเขตพ้นนคร พญาตากหยุดม้า แล้วบ่ายหน้ามาทางกรุงศรีอยุธยา ชูดาบขึ้นเหนือหัว แล้วตะโกนกึกก้องไปว่า ไอ้พวกพม่าลามัน วันนี้ มึงทำกูเลือดนองแผ่นดินวันหน้า กูจะมาทวงคืน
จะมีใครสักกี่คนที่รู้ว่า แผ่นดินที่เรายืนอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ตรงนี้ ต้องแลกมาด้วยเงินส่วนพระองค์และทรัพย์สินของราชวงศ์จนหมดสิ้น
ในหลวงรัชกาลที่ 10 พระองค์ทรงเป็นนักการทหารที่ไม่หวั่นเกรงต่อพยันตรายใดๆ และพระองค์มี เมตตาต่อพระสงฆ์นิกรมาอย่างยาวนาน
เกิดมา ต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน เกิดมา ต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน
แชร์ความรู้สึกนะคะก็ ปณิธานนะคะที่ปใหญ่ตั้งไว้นะคะในการทำงานก็คือเราต้องเป็นข้าราชการที่ดี ถ้าเราเป็นข้าราชการที่ดีได้นะคะเราก็จะได้รับความร่วมมือจากหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ที่เราไป ร่วมปฏิบัติงานด้วยนะคะเพราะว่าการเป็นข้าราชการที่ดีเนี่ยนะคะมันจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างในการโดยเฉพาะการให้เกียรติกันซึ่งกันและกันนะคะการเข้าใจผู้อื่นนะคะรวมทั้งการครองคนครองตนครองงานด้วยนะคะไม่งั้นงานไม่สำเร็จนะคะ
ก็รู้สึกยินดีนะครับวันนี้ที่เราไม่ได้รับทราบประวัติศาสตร์ของไทย นะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้น ปณิธานที่ ผมได้ตั้งไว้เนี่ยไม่ได้ตั้งไว้วันนี้นะครับ ตั้งไว้ตั้งแต่ ยังเป็นเด็กถ้าจำได้น่าจะอยู่ตั้งแต่ป.3 แล้ว นะครับว่า เราอยากเป็นข้าราชการ ส่วนใดส่วนหนึ่งของประเทศ เพื่อที่จะมาพัฒนานะครับแล้วก็ความตั้งใจก็ เป็นดังที่หวังนะครับ เรามาเป็นนักการศึกษา นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ ปณิธานที่ตั้งก็คือเรื่องของการพัฒนาการศึกษาให้เต็มความสามารถ
ก็รู้สึกดีค่ะ ก็ได้รู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ค่ะ